อ่ะ
เคนเคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว Infinity Cat Gamer ทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับ เกม Bandmasther นะครับผม อ่ะ วันนี้พวกผมก็มาเล่นชิวๆนะฮะ กับเพลงของพวก Body Slam อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งพวกผมนี้เล่นได้ไม่นานฮะ
แคปไม่แคป
ประมาณสัก 2-3 วันเปล่าวะ
เคนต้องหันหลังหันหลังหันหลัง
แล้วก็มาเล่นก็ผมไม่ใช่มาโชว์ว่าพวกผมเก่งนะฮะ
ขยับมาอีกเคนขยับมาอีก
พวกผมยัง อันนี้ฮะมือใหม่
เคนขยับมาอีกขยับมาอีกเคน
ชิวๆฮะ แค่มาให้ทุกคน
เคนขยับมาอีก
รู้ว่ามันเล่นยากขนาดไหนนะฮะ
ขยับมาอีก
ของเลเวล8อ่ะ
เฮ้ยไปพูดตัดเขาอันนี้ดิ
ทีมงานครับ ได้ยังครับ ทีมงาน
ขยับมา เออนั่นแหละตรงนั้นแหละเคนตรงนั้นแหละเคน
โอเค
หันหน้ามาทางนี้
โอ้ยแม่งยาก
เคน เคนหันหน้ามาทางนี้อีตรงนี้ตรงนั้นแหละ
แซงสุดท้ายนี่น่าจะเล่นครั้งแรกนะหรือเปล่าใช่ละโอเค
เออนั่นแหละกดเริ่มนะ
โอเค กดเริ่มแล้ว3 2 1 1 2 4เฮ้ย อ่ะโอเค มาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
สนุกหนา มันเร็ว
เอาเพลงเริ่มแล้ว
มันเร็วเกิน
โคตรยากนะครับ
ไอเชนโคตรเร็ว
ผมต้องใช้สมาธิในการเล่นนะ
โอ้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 
เอ้าทำไมไม่มีให้ผมตีเลยวะ โอ้ยทำไมไม่มีให้ผมตีเลยวะเนี่ย เฮ้ยผมสบายแล้ว เฮ้ยผมสบาย เย็ด โอ้ยออกมาแล้ว พวกผมเล่นไม่ได้เก่งอะไรฮะ แค่มาเล่นให้ทุกคนได้รู้โคตรยากฮะ ขอใช้สมาธิ โอ้ยแม่งโคตรยากเลยเนี่ย เอาไม่โคตรกระตุกเนี่ย โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ย อุ้ยอะไรวะ ตุก กูเล่นนี้ดีกว่า แน่ เฮ้ยกระตุก โอ้ยกระตุกโคตร เฮ้ยเฮ้ย ทำงานนี่โอ้โห สมาธิเข้าอย่างแรงอะ อุ้ยไม่ยากว่ะ ต้องเรียกพี่เอ็กคอร์มาเล่นซะแล้ว โอ้ยโอ้ยตอนสุดท้ายมึงทำไม ไอ้สัส โอ้ย พลาดไปเยอะมากฮะ โอ้ สุดยอดมาก
ใครได้เยอะสุดวะ
ผมได้31,100โอ้ยอะไรวะ
ผมได้ 60,000 63,000
ไหนผม
68,000อ่ะพี่ได้เท่าไหร่พี่
ไหน เอากระตุกเอาค้างเลยโอเค ไหนผมลองเลือกเพลงดิ
เอ้ยผมเอาไอ้นั่นน่ะอยากไอ้นั่นน่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยเคนเอาออกเคนไปก่อน
เอาล็อกสุดยอดสุดยอดนะ
งั้นเคนขยับมาข้างหน้าเอาขยับไปข้างหน้า
ของแม็กวิวไบเดี๋ยวอะไรนี่มีไหมวะวงดังอ่ะ
เอาเพลงนี้แหละเทเลโฟน
เฮ้ย
โอ้
เอ๊ะ
เอานะฮะ เราต้องตามเพลงฮะ โอ้ย เอานี่ด้วย เอาโอ้โหครับ โอเคฮะพร้อมยังครับ โอเคครับมาเลยฮะ
เฮ้ยผมขอเวทรอบขอเวทรอบนึง
เอา
ช่างแม่ง
เล่นไปแล้ว
อ้าวตัวคุณหายไปกันหมดอ่ะ โอ้
ทำทีมงานที่เขาต้องการ
โอ้
นี่ฮะ เฮ้ยฟังดีฟังเพลงดีก่อนฮะ โอ้ย เฮ้ยทำไมกระตุกวะ โอ้ยกระตุก
กองอย่างยาก
เฮ้ยกระตุกอุ้ยมันค้างด้วยอ่ะ เฮ้ยค้างว่ะ กว่าไอ้สัส เฮ้ย
โอ้
อย่างนี้ไม่มันกว่า โอ้ยไม่ต้องเกลียนฮะเกลียน
เพลงแล้ว
ต้องเกลียนฮะ
สีชมพู
การค้างอันนี้มันเพราะแหลกไป ต้องขออภัยนะฮะเฮ้ย ว่าเขาต้องยอมรับว่าเขา แบบกากมากอะ
ยากเกิน
ผมต้องขออภัยในการมั่วนะเพราะกระตุกมากจริงๆท่านผู้ชมอย่าว่าผมนะ เฮ้ย นี่
ใครได้เท่าไหร่อ่ะ
ผมได้
90,000
32,320
ได้90,000
โอ้โห
ได้50,000เลย
โหดว่ะ
เล่นกอง
99,300
โอ้ยแม่งโหดว่ะ
เล่นกองได้เยอะ
เอ้ยพี่คิวไป channel อื่นปะ
ปะ
ไม่โดดเลย
เฮ้ยโอ้โหผมอยู่ในน้ำเลย
multiplayer มา
เกมนี้นะผมจะบอกให้นะมีการจีบหญิงได้ด้วยนะฮะ
รักเหรอ
คุณไม่เชื่อนะฮะ
ทำไง
multiplayer
คุณเวลาคุณเข้ามาในเกมเสร็จแล้วนะฮะคุณก็หาผู้หญิงสักคนหนึ่งฮะ
เอาไปอีกนี่นะ
อันนี้ฮะ
ไปแล้ว
ชื่อ
ตั้งห้องนะ
NP อันนี้ NPC บ้า
ห้องที่สองสิบเก้า
<laughs> เฮ้ยดิ
ต้องหาผู้หญิงสักคนฮะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ไม่มีผู้หญิงเลยนะฮะก็ต้อง ทำใจนะฮะ เลือกที่อื่นดิ
เดี๋ยวดีเข้ามาดิ
ต้องเลือกที่อื่นฮะไม่งั้นไม่ได้ฮะ การมั่วหญิงนะฮะก็ต้องเป็นไปได้หลายทางฮะผู้หญิงเขาจะอยู่ชายหาดตอนกลางคืนแน่นอนฮะเชื่อผมฮะ
ที่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ชายหาดสิเอ้ยชายหาดตอนกลางคืนฮะ
ไปไหน
เห็นไหมทั้งไม่กระตุกด้วยนะฮะโอ้ย นั่นนางฟ้าเหลืออะไรวะเนี่ยโอ้ยพระเจ้าจอร์จน้ำจิ้มแจ่วโอ้ย ต้องมาอยู่ข้างเขาอะ อุ้ย โอ้ยเขาบอก
เข้ามา
มาทักทายผมด้วยอ่ะเดี๋ยวผมต้องทักทายคุณนะ
เข้ามาดิเคน โอ้เล่นคนเดียว
ไหน ที่ไหนอ่ะ
multiplayer
ไหนวะ
ต้องชื่อว่าห้องพีเหรอ
เฮ้ยพวกคุณเล่นก่อนเลยนะเดี๋ยวผมม่อหญิงก่อนเดี๋ยว
เซิร์ฟไหนอะของพี่เกียร์
ฮะ ผมอยู่ไอ้ communication เนี่ย
อยู่ไหนเซิร์ฟไหน
เอ้ยไปเล่น GTA ละ
เลยฮะ อยู่ชายหาดตอนคืนฮะผมกำลังมาม่อหญิงฮะ นะฮะม่อหญิงตอนแรกนะฮะวิธีการทำก็คือ ว่า พิมพ์ไปอย่างนี้นะฮะ
ไหนอะพี่อยู่ไหน
เขียนนี้ดีกว่า
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน เจอแล้ว โดดอยากโดดอ่ะ
นี่ฮะ <laughs> เฮ้ยอะไรไอ้เคนอย่ามาหม้อ นะ ก็มีการขอบคุณฮะ
กดผิดเหรอ
พี่คิวอยู่ชายหาดอะไรอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหม โอ้ย
หาดอะไรอ่ะตอนเช้าเหรอ
เห็นไหมเขาติดผมเลยเห็นไหม
พิมพ์ไงอะ
<laughs> คุณว่าขอโทษทำไมฮะ ผมมาหม้อหญิงนะฮะ สุดยอดนะฮะ
พี่คิวอยู่ชายหาดไหน
ชายหาด กลางคืนฮะ
เอ้ยพิมพ์ไงเหรอพี่
<laughs> โอ้โหรู้สึกดีจริงๆนะฮะ เฮ้ยมาหญิงแข่งกันแล้วเฮ้ยไอ้ควาย
ไหนไม่มีใครเลย
พิมพ์อะไรไปอ่ะ เฮ้ยไอ้ควาย ไอ้เหี้ยกูอยู่กับมึงแล้วไอ้เหี้ย เอ้ากูไปไม่ได้อีก เฮ้ยทำเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยว เอ้ยวิ่งเข้ากองไฟ
ไอ้เหี้ยเกลียดเหี้ยอะไรวะ มึงอย่ามากระตีนกูกำลังอันนี้อยู่หม้อหญิงไอ้ควาย
เดินไม่ได้
ไอ้สัตว์ไอ้เคนมึงไปไอ้ตีนกูก่อนกูหม้อหญิงอยู่ ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้พีท
พีทมาด้วย
โอ้โหมึงจับแขนเหรอไอ้สัตว์
พี่พิมพ์มา เอ้ยทำไงอะพีท
เอ้าไอ้สัตว์ เขาติดกูไอ้ควายไม่รู้เหรอ
User joined your channel.
เขาติดกูอยู่ไอ้สัตว์ ท่าทาง ตีมือนะฮะตีมือ โอ้โหสุดยอดนะฮะ คนไหนมึงฮะไอ้สัตว์ อันนี้แฟนกูไอ้สัตว์มึงมาคนตีนที่อะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮียมันแม่งเลดแล้วว่ะผู้หญิงคนหนึ่งน้อยไอ้สัตว์ เดี๋ยว
โอ้
นี่ฮะ พวกมึงออกไปไกลๆส้นตีนผมฮะ ผมมาม่อหญิงคนเดียวฮะไอเคนมึงอย่าไปเคี้ยอะไรนะ
อุ้ย
นะไอสัตว์มึงมาแย่งกูเหรอ
เฮ้ย
อย่าให้กูใช้ขั้นเด็ดนะเว้ยสัตว์ เฮ้ยนมพ่องไงสัตว์ เละฮะพ่องไงสัตว์ นี่ฮะ เลดมาพวกมึงไงสัตว์
เอ้ยอยากนอนอ่ะ
อย่ามากวนตีนเดี๋ยวกูคุยเองสัตว์บังอาจแท้กูบังอาจพ่องไงสัตว์
เฮ้ยคนใหม่ คนใหม่ คนใหม่คนใหม่ คนใหม่เขียน
บังอาจแท้เหรอไอ้สัตว์
นี่นี่เทพกว่า
มึงมาบังอาจกูไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่นี่เทพกว่า เฮ้ยพี่มาดูนี่ดิอันนี้โหดกว่า
เดี๋ยววะ โอ้โหย
อุ้ย
<laughs> โอ้โหเล่นเพลงให้เขาดูนะฮะ กูเอาคนนี้ดีกว่ามันใช่นางฟ้าเลยอะ
ไม่รู้ว่า
อุ้ยอันนี้ เป็นคนหรือนางฟ้าวะไอ้เหี้ย อันนี้สงสัยคนนี้ไม่อยู่นะฮะ สงสัยคนนี้ไม่อยู่ฮะ
ทำไม
เนี่ยเกมซื้อมาแล้ววัน
ผู้เสือ พี่อยู่ไหน
เหรอ
เดี๋ยวดิ
ผมอยู่หลังคุณอะ
ดู
เฮ้ย
คุณทำอะไร โอ้ยอยาก
นี่ฮะ เรามานะฮะ มาม่อหญิงในเกมนี้
ยังไม่ได้แปะเอ้ยอย่าเพิ่งแปะอย่าเพิ่งแปะเบิร์ไม่รู้อะ
เราไม่ได้อะไรมากเรามาม่อหญิงเฉยๆฮะ
คุณเห็นคุณเห็น
เฮ้ยเนี่ยนมพ่องไงสัตว์อันนั้นแฟนกูไอ้สัตว์มึงอย่ามายุ่งกู
ไหมเนี่ยผมทำอะไรเนี่ย
ดู
อ๋อไอหานี่มันเลทมากนะฮะ
ดูท่า อย่างนี้ดูท่า ดูท่าดูท่าดูดิ
เนี่ยนมคือ ยันนี่เลทมากนะฮะ อย่าไป
เดี๋ยวเรื่องราวประมาณนี้เลยปึ๊บก็
มันจะบอกผู้หญิงให้นะฮะ
โอ้
ไอพวกผู้ชายแบบในเกมนะฮะ
ยาก
ในเกมมันพูดอย่างนี้เป็นไปมานะฮะก็คือพวกที่หื่นๆนั่นแหละฮะ
เนี่ยได้
นะไอเคน
ละได้เป็น
ขอรำคาญมึงอะ เข้าไปแล้วอะ
แต่ว่านะ
ไม่ดูดิดูดิ
สัตว์มึงนั่งหาพ่องอะ
เอ้ยดูดิดูดิอะไรด่วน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 
เฮ้ย ใครอยู่ตรงนั้นวะ
มาดูที่เดิมอ่ะ
โอ้ยหานี่มันเล่นที่อะไรวะน่ะ
นี่มาดูดิ
โม่หญิงนี่เป็นอะไรที่จิตวิญญาณมากฮะ เฮ้ยมันตามกูมาด้วยไอ้สัส
นี่มาดูนี่ พี่มาดูนี่ดิพี่มาดูนี่ด่วนด่วนด่วน
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นภาพผู้สวย
ดู นี่ ไอสัตว์มึงออกไปไกลตีนกูไอซอน GQF เนี่ยไอสัตว์ มึงอย่ามากวนตีน
ไอ้พี่มาดูดิด่วน ด่วนด่วนด่วนที่เดิม
ไหน
มาดูดิมันทำอะไรกันมาเลย เนี่ย มาดูดิ โอ
เนี่ยเราเจอก็ต้องพูดทักทายนี้ฮะเดี๋ยวนะนี่เป็นการม่อหญิงฮะ
้
เฮ้ย นะฮะเราต้องเขียนไปฮะโอเคฮะ
นี่ พี่ตั้งเพื่ออะไรอ่ะ
อุ้ยไอ้สัตว์โอ้ยหานี่เป็นแฟนกันนี่ว่ะ
ดูดิ
ไอ้โกจิเบอร์รี่นี่เป็นแฟนกันไอ้ควาย เฮ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยมันกอดกันด้วยกอดกันด้วย
แม่งมันกอดแล้ว
เฮ้ย ทำไงอ่ะ
โอ้ย เราต้อง โอ้ยตรงแถวนี้หม้อหญิงไม่ได้ปะต้องไปชแนลอื่นซะละ อ่ะวันนี้เรามาเล่นก็ไม่ต้องมีอะไรมากฮะก็คือเรามาหม้อหญิงกันนะฮะ เข้ามาละโอ้โหพระเจ้าจอร์จน้ำจิ้มแจ่ว เรามาจีบหญิงฮะ อ่าฮะ นะ ไอ้นี่ นี่ฮะเราต้องขยับตัวฮะ ให้ใกล้ชิดฮะ
ที่ไหนแนวไหนพี่แนว
ผมอยู่ซิตี้ไหนฮะ
ไหน ที่ไหนโอ้โห
ไอ้เคนมาดูในบีดมืดดิ
ไม่เอาครับ
เอ้ยมาดูมีอะไรให้ดูเร็วๆสวยมาก
โอ้ผมมาแล้วพี่
เอ้ยเร็วเคนเร็วมาดูเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยอยากได้
เนี่ย
ทำไมเขาทำเดี๋ยวนี้นะ พี่มาดูผมทำทุกอย่างได้
นั่น
พี่คิว day หรือ night อะ city อะ
หายเฉยเลย
พี่คิว city day หรือ
แล้วนะ
night
โอ้โห
พี่คิว city day หรือ night
ซิตี้ไหน
ไหน
อย่า
โอ้ยเฮียพวกนี้
พี่
ไม่ได้นะฮะ
มาดูดิ
อยู่ไหนอ่ะ
ไหนวะ โอ้ยตัวละครแม่งบั๊ก
พี่กี
อะไร
เอ city night หรือ day
มาผม
ไอ
ไหนพี่กี
<laughs> อะไรวะไอ้เหี้ย โอ้ยแม่ง
เอ้ยเดี๋ยวต้องทำให้ลึกนี่
เคนอยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับดีเลยครับนี่ครับกำลัง
เฮ้ย
นี่อยู่
พี่พอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวแฟนพี่ด่าพี่หรอก
เฮ้ยเคนอยู่นี่อ่ะ
ไม่เอา กลัวแฟนพี่มาด่าพี่ว่ะเฮ้ย
พี่อยู่ไหน
เฮ้ยเคนไปบีดเราไป
นั่น ไอ้สัส
บีด
โคตรพ่อมึง
เคนไปบีด
พระเจ้าตอนน้ำจิ้มแจ่วกูมานั่งนะ
เคนมาบีดไหนเร็ว
โอเค
เคนเอามาบีดไหนดิ เร็วเร็ว
น้อง
นี่ โอเค ชื่อภูน่าวายเกิร์นะฮะ เป็น
เคนมีมาบีดเดย์เดย์
เฮ้ยไอเกมนี้มันแต่งงานกันได้เปล่าวะ
มันกอดกันยังไงวะ
ได้ไหมวะ
เคนมาบีดเดย์เร็ว โหคนไม่มีเลย
ผมไม่ขอเบอร์ไปโทรแม่งเลยดีไหมเนี่ย
โอ้
เฮ้ยรู้สึกแม่งอินแล้วไอ้เหี้ย นะ ภูหน้าเกินนี่เขาสงสัยจะไม่อยู่นะฮะ
เออใช่เลยใช่เลย พี่อยู่ไหน
ผมลงมาแล้วคุณไม่ต้องตามผมมา
อยู่ไหนอะ พี่กี้อยู่ไหน
ผมอยู่หัวคุณนะ เฮ้ยใครวะ เฮ้ยสัตว์ แม่งโอ้โหขับรถได้ด้วยสัตว์
ไอพี่กี้แล้วด้วย
แต่ตา
อ๋อเมื่อกี้มันเป็น NPC ฮะโอ้โหอะไรอ่ะ คงเหลือ 28 วินาทียอดคงเหลือ0เบนคืออะไรวะ
ก็รู้สึกได้แล้ว รู้สึกได้ลม
คือที่อะไรวะ
พอได้รู้สึกได้ลมแล้ว
อะไรคือ OX Q Zone คืออะไรวะ
รู้สึกได้ ลมแล้ว
อ๋อเราให้เรามาเล่น OX นะฮะ เอาอะไร ใครมาทำที่อะไรกู ไม่
นี่นะ
จับมือกับผู้ชาย กูไม่จับมือกับผู้ชาย
เฮ้ยเคนมาตรงที่เกิดตอนแรกดิ
ร้องขอตีมือกูไม่ตีมือด้วย
เร็วเร็วเร็วมีอะไรให้ดูเร็ว เคนมาตรงที่เกิดตอนแรกดิ บอกให้มาตรงที่เกิดตอนแรกโอ้ มีอะไรให้ดูไม่ยอมดูเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยอะไรวะ
ทำอะไรให้ดู
โอ้โหพระเจ้าจอน้ำจิ้มแจว
เห็นตัวผมว่าชื่อเน็กเวิร์ก
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่หื่นนะฮะไอ้เหี้ยนี่หื่น
เน็กเวิร์กกับเจอ่ะ
เจค่ะเนี่ยโอ้โห
ดูดิ
โดนหื่นซะแล้วนะฮะเรามาตีนถีบมันนะฮะ
โอ้
เป็นตัวปลอมอะไรเป็นตัวปลอมฮะ ลืมกุหลาบโอ้โห ไหนวะเหี้ยเลย
เอา ไอโปเกมอน
วิธีการม่อหญิงก็เป็นนี้นะฮะวันนี้ก็ พอแค่นี้นะฮะเราก็จะไป ม่อหญิงกันต่อนะฮะก็สวัสดีครับ
ไป